ครับสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันวันนี้เป็นพระเก่าถึงยุคถึงสมัยจริงๆนะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายองค์นี้ มีสร้อยสังวาลคล้องคออยู่เห็นหรือเปล่ารอยที่ คล้องคออยู่เป็นวงกลมเห็นหรือเปล่า พิมพ์นี้พิมพ์ขี้ตาสี่ชายพันหลวงพ่อนะครับพันหลวงพ่อนะครับ ดูฐานนะท่าน <coughs> ลองสังเกตที่ฐานนะฐานจะเฉียงนะครับตัดเฉียงหล่อโบราณดูด้านก้นนะครับด้านก้นรอยตะไบลึกมากนะครับคมลึกและเก่ามากครับรอยเหี่ยวของตะไบนะครับเป็นเนื้อเก่าเหี่ยวย่นเลยครับท่านลองมองสังเกตดูนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังดูครับความคมชัดนะครับด้านหลัง ดูสนิมนะครับสนิมเป็นประกายเป็นประกายเป็นเกล็ดเลยนะครับเป็นประกายหรือเขาเรียกว่าภาษาเซียนเขาเรียกว่าใย เขาเรียกว่าลายมุ้งนะครับด้านก้นนะครับดูด้านก้นใหม่นะครับด้านก้นลึกมากนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ฐานนะครับไปสังเกตดูที่ฐานรอยสังฆานะครับรอยจีวรพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะจีวรคว่ำนะครับดูประกายสนิมนะครับดูหน้าผากรอยปากรอยยิ้มนะครับดูขี้ตานะครับ ดูครับสนิมเป็นประเก็ดประกายเลยครับ มีออกสีแสดสี เหลืองสีชมพู ครับสวยงดงามนะครับดีด้านข้างนะครับด้านข้างองค์พระนะครับหัวเข่าผมจะถ่ายเป็นภาพสไลด์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ภาพสไลด์ดูครับด้านหน้านะครับองค์พระ <coughs> ท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามได้นะครับหลังไมค์โทร 0946204471 นะครับ พระองค์นี้นะครับยังอยู่กับผมนะครับมีสวยงามจริงๆองค์หนึ่งนะครับ พระองค์นี้นะครับเก่าถึงยุคถึงสมัย ท่านผู้ชมรับรองไม่ค่อยได้เห็นได้ชมที่ไหนมาก่อนนะครับพระแบบนี้นะครับดูรอยตะไบนะครับตะไบสมัยโบราณตะไบต้องรอยลึกและเหี่ยวย่น แบบนี้นะครับ เก่าจริงๆนะครับท่านผู้ชม พระองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจหรือสอบถามได้นะครับหลังไมค์ได้เลย 0946204471 นะครับ ดูความงดงามของพระองค์นี้พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะครับสี่ชายดูพระพุทธศิลป์งดงามจริงๆนะครับ ผมถ่ายด้านหลังนะครับดูก้นนะครับดูที่รอยก้นรอยตะไบแทงเก่า ตะไบสมัยโบราณจะเป็นแบบนี้ครับจะรอยลึกและเก่านะครับรอยเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติมาก นี่ด้านหน้าวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ